ดิฉันนางสาวชมพูนุชเชิญขุนทศคุณครูประจำชั้นเตรียมอนุบาลหนึ่งทับสองค่ะ วันนี้จะมาวิพากษ์แผนหน่วยที่ สิบสาม นะคะ คือหน่วยผักสดสะอาดค่ะ เรื่องชื่อและลักษณะของผักค่ะ ในวันนี้นะคะมีมาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ตัวบ่งชี้ สภาพที่พึงประสงค์ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ที่สอง ใช้อวัยวะของร่างกายได้ประสานสัมพันธ์กัน คุณลักษณะที่ สองจุดหนึ่ง ใช้กล้ามเนื้อใหญ่ได้เหมาะสมกับวัย สภาพที่พึงประสงค์ที่หนึ่ง นั่งยองๆเล่นโดยไม่เสียการทรงตัวค่ะ สำหรับกิจกรรมแรกนะคะ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะค่ะ จุดประสงค์ของการเรียนรู้คือเพื่อให้เด็กฝึกการเคลื่อนไหวและการทรงตัว เพื่อให้สอง เพื่อให้เด็กรู้จักนั่งยองๆเล่นโดยไม่เสียการทรงตัว ขั้นนำนะคะ ครูถามเด็กว่าวันนี้เด็กๆอยากร้องเพลงอะไร เต้นเพลงอะไร ครูนำเด็กร้องเพลงเก่าที่เคยร้องมาแล้ว ในขั้นสอนนะคะ ครูให้เด็กฟังคำสั่งจากครูทำทำท่ากายบริหารพื้นฐาน แบบง่ายๆ เช่น หมุนไหล่ หมุนเอว หมุนหัวเข่า วิ่งอยู่กับที่ แล้วให้เด็กปฏิบัติตามคำสั่ง เพื่อฝึกให้เด็กนั่งยองๆเล่นโดยไม่เสียการทรงตัว ให้เด็กปฏิบัติซ้ำจนเกิดความเคยชิน ขั้นสรุปค่ะ ครูและเด็กร่วมกันสรุปประโยชน์ของการเคลื่อนไหวร่างกายตามคำสั่ง เพื่อให้เด็กเคลื่อนไหวร่างกายส่วนต่างๆของร่างกายให้แข็งแรงมีความสุขกับธรรมชาติสิ่งสวยงามดนตรี และจังหวะการเคลื่อนไหวมีอารมณ์แจ่มใส สื่อการเรียนรู้มีเครื่องเคาะจังหวะค่ะ การประเมินคือการสังเกต กิจกรรมตามจุดเน้นของโรงเรียนอ่านและออกเสียงกอไก่ถึงฮอนกฮูก ครูให้เด็กร่วมกันสนทนา Weekly English Communication โดยครูถามเด็กๆว่า Where do you live? เด็กตอบ I live in ด่านขุนทด ต่อไปเป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์ และกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ จุดประสงค์การเรียนรู้เพื่อให้เด็กรู้จักชื่อและลักษณะของผัก เพื่อฝึกให้เด็กกล้าพูดกล้าแสดงออก เพื่อพัฒนาความความคิดสร้างสรรค์ตามจินตนาการ ขั้นนำให้เด็กนั่งเป็นกลุ่มค่ะ กลุ่มละ สี่ถึงห้า คน ครูให้เด็กสังเกตภาพที่ครูติดบนกระดานคือภาพอะไรบ้าง ครูร่วมกันสร้างข้อตกลงกับเด็กว่าให้เด็กช่วยกันคิดและแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสิ่งที่ครูให้เด็กสังเกตภายในกลุ่ม ขั้นสอนครูเตรียมสื่อของจริงให้แก่เด็ก ได้แก่ แครอท มะเขือเทศ แตงกวา ถั่วฝักยาว โดยทำการแจกแครอทให้เด็กหนึ่งกลุ่ม มะเขือเทศหนึ่งกลุ่ม มะระหนึ่งกลุ่ม และถั่วฝักยาวหนึ่งกลุ่ม ครูให้เด็กสังเกต สื่อของจริงที่ครูแจกให้ แล้วให้เวลาเด็กๆได้ปรึกษากันเกี่ยวกับสื่อของจริง โดยที่เด็กเห็นโดยมีคำถามดังนี้ ครูถามเด็กว่าเด็กสังเกตเห็นอะไรในตะกร้า ซึ่งในตะกร้าจะมีแครอท มะเขือเทศ มะระ และถั่วฝักยาว มีสีอะไรบ้าง ครูให้เด็กส่งตัวแทน ของกลุ่มออกมาเล่าสิ่งที่ได้ร่วมกันเรียนรู้หน้าชั้นเรียน ที่เด็กสังเกตเห็นจากสื่อของจริง ว่าสิ่งที่เด็กสังเกตเห็นมีชื่อเรียกว่าอะไร มีสีอะไร และมีลักษณะเป็นอย่างไร ครูให้เด็กออกมาเล่าประสบการณ์เดิมเกี่ยวกับผัก ครูอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับชื่อ และลักษณะของผัก เช่น แตงกวา ถั่วฝักยาว มะเขือเทศ แครอท ผักบุ้ง มะเขือ ฟักทอง ต้นหอม ผักชี มะระ ผักมีลักษณะมีกลม มียาว มีผิวเรียบ ผิวขรุขระ ครูให้เด็กนับจำนวนภาพ ผักที่ครูนำมาให้เด็กสังเกตมีทั้งหมดกี่ภาพ ครูนำภาพฟักทองมาเพิ่มหนึ่งภาพ รวมมีภาพผักทั้งหมดกี่ภาพ ครูนำภาพออกไปสองภาพ ครูจะเหลือภาพมีกี่ภาพ